ครับผมก็กล่าวสวัสดีกับท่านผู้ชมนะครับ ทางบ้านที่ ชอบหาเห็ดนะครับ นี่ก็ชัชสมุนไพรก็ขึ้นป่าเขาสูงอีกเช่นเดิมนะครับ ก็อาจจะเป็น เขาเรียกอะไรนะป่าติดยุบ ป่าทึบนะครับ ช่วงนี้ก็ เข้าเทศกาลเห็ดโคนแล้วนะครับ เทศกาลเห็ดโคนเห็ดอันขึ้นชื่อนะครับ จังหวัดนี้ก็เห็ดขึ้นชื่อ คงไม่ต้องบอกนะครับว่าจังหวัดอะไร นี่นะครับพาเพื่อนๆมารับชมกัน ก็จะขึ้นแค่ ปีละครั้งนะครับ ปีละครั้ง ปีที่แล้วเหมือนจะ ชัชสมุนไพรจะ ไลฟ์สดไปแล้วนะครับ พิกัดตรงนี้ แต่ปีนี้ขึ้นก่อนกำหนดนะครับ เห็ดตัวนี้จะขึ้นเขาเรียกเห็ดหลงปีนะครับ เห็ดโคนหลงปี ถ้าขึ้นชุดนี้หมดก็จะเป็นเห็ดหัวดำเห็ดเล็กนะครับ เห็ดเลนบาทเห็ดเลนห้า บางท่านเรียกไม่เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวให้ท่านผู้ชม ชมดอกตูมกันนะ มีเต่าไม่แอบกินด้วยนะครับ อาหารของเต่า นี่นะครับ อันนี้ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ เห็ดโคนนี่ขึ้นชื่อเลยนะครับ ต้านมะเร็ง นะครับ เพราะว่า ใต้ดินคือเจ้าของเขานะครับ เจ้าอยู่ใต้ดินเขาจะ นำเศษพวกไม้พวกรากไม้มาทำรังนะครับ ก็จะเป็นสปอร์ พอฝนตกมาก็จะเกิดสปอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ จะขึ้นมาเป็นเห็ดแบบนี้นะครับ วันนี้ก็ขึ้นมาก็เจอเลยนะครับ ดอกใหญ่ๆมีใหญ่กว่านี้นะครับอันนี้ยังเล็กไปเดี๋ยวจะมีใหญ่กว่านี้ นี่ครับขึ้นตุ่มๆ เป็นยาต้านมะเร็งอย่างดีนะครับถ้า ท่านใดไม่ได้ทาน1 ปีนี่ก็ ถือว่า เสียดายนะครับ ถามว่าแพงไหมแพงครับ เห็ดโคนที่นี่แพงมาก ขึ้นอยู่ที่ระดับตุมๆนะครับตุมๆจะอยู่ที่500ถึง600 บาทนะครับ แม่ค้าจะมารอที่ข้างล่างตีนเขาเลยนะครับ แพงมากถ้าบานๆนี้ก็อยู่ที่200-300นะครับต่อ1 โล หาไว้ทานต้านมะเร็งกันนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาได้รับชมในป่าสดๆเลยนะครับ เมื่อคืนฝนตกมาก ตกประมาณ10 ชั่วโมงนะครับหัวหลุดเลย เกือบฉ่ำน้ำเลยนะครับ ถ้าเห็ดตัวนี้ขึ้นเยอะที่สุดก็อยู่ที่วันที่19 ตุลาเนาะ19ถึง25 ตุลา
หัวรุดเลยว่ะ
แต่วันนี้วันที่เท่าไหร่เนาะ วันที่ 6 วันที่ 6 ตุลา ขึ้นก่อนกำหนดนะครับ โอเคครับ ชัชสมุนไพรครับผม